นี่ชีวิตประจำวันของเขานะคะ มากดแต่พัดลมเล่น กดปิดกดเปิด กดปิดกดเปิดอยู่นั่นน่ะ อืม เอาให้พังกันไปข้างหนึ่งไปเลย จะได้ซื้อเครื่องใหม่ อืม อืม ไม่ต้องมามองเลยแม่บ่นให้หนูนี่แหละ นี่ของเล่นตัวเองเยอะแยะไม่เล่นนะลูกเนี่ยสองตะกร้าเลยเนี่ย มาเล่นสิเนี่ย ของเล่นเนี่ย สองคันเลยเนี่ย สองตะกร้าเลยเนี่ย มาเล่นสิลูก เอาเอาอีก ยัง ยังไม่มาอีก เอาสนุกใหญ่มือน้อยๆเนี่ย พอยัง ชื่นใจยัง ไปไปเล่นของเล่นนู่นแม่จะไปซักผ้าแล้ว อย่าเล่นพัดลม ชอบจังเลยมันมีเสียงใช่ไหมชอบตรงมันมีเสียงนิดแนดนิดแนดนี่แหละ อืมไปเล่นของเล่นนะลูก แม่ออฟก่อน อืมแม่ออฟแล้ว อืม อ่า ไม่มีปุ่มให้กดแล้ว ปึ๊บไปเล่นของเล่น เนี่ยรถอยู่เนี่ยอะลูก มาเร็วมาเร็วมาเล่นรถนี่ ปื้มเอ้ย เออ นี่ของเล่นหนูอะสองตะกร้าเลยลูก มามาเล่น เพยิมนี่ก็พังแล้วมั้งเนี่ย ลื้อออกมา วันนี้ร้อนแต่เช้าเลยนะคะ ซักผ้ายังไม่เสร็จเลยวันนี้ วันนี้คุณชายซนนิดนึง งานบ้านเลยเสร็จช้าหน่อย พ่อก็ออกไปทำงานแต่เช้าแล้ว กินกาแฟกินขนมปังเสร็จก็แต่งตัวออกไปทำงาน นู่นนู่นยีราฟอยู่นู่นลูกเนี่ยบอลหนูบอลหนูไปไหนแล้วอ่ะบอลแดงอ่ะ บอลไปไหน ไม่ซนปื้มไม่ซน ไม่ซน เล่นนู่นของเล่นตัวเองนู่น ขอบคุณที่รับชมน้องนะคะ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวกดถ่ายมาให้ดูใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ